มีเงินไม่ถึงหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกได้แล้ว วันนี้แนนจะมารีวิวแฟรนไชส์ชุดสุดคุ้มราคา 9,900 บาท ในชุดนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ในราคาประหยัด ไม่อยากลองผิดลองถูก สามารถสร้างอาชีพได้ทันที ต้องการมีรายได้เสริม และไม่ต้องหาซื้อวัตถุดิบเอง เอกสารที่ให้ในแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นเอกสารคำนวณต้นทุน เอกสารเช็คสต็อกสินค้า ใบสรุปยอดขายรายวัน และก็ใบสั่งซื้อสินค้าค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขายมากถึง 40 รายการ ไม่ว่าจะเป็นถังพักชา เชคเกอร์ กาตวงน้ำ 5 ลิตร หมวดใบชาสูตรพิเศษ ไซรัปตา PEA ท็อปปิ้ง ไข่มุก และยังมีในส่วนของผงชงเครื่องดื่ม packaging และที่สำคัญในเซตนี้สามารถทำได้ถึง 150 แก้วเลยนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับ 100 ท่านแรก แถมฟรี ค่าลิขสิทธิ์คอร์สเรียนออนไลน์ แถมฟรี เคล็ดลับการ blend ชาสูตรเฉพาะ หอมนาน รสชาติเข้มข้น สูตรลับการต้มไข่มุกให้นุ่มอร่อยทั้งวัน ต้นตำรับแท้จากประเทศไต้หวัน เรียนจบเปิดร้านได้ทันที